สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องสัมพันธ์ Channel อีกแล้วนะครับ มาดูครับ รถ CARIBIAN ครับผม sporty ครับ โฉมหน้าครับ นี่ภายนอกครับผม ตัวนี้เป็นตัว cab นะครับ มีกระบะครับ มาดูด้านในกันนะครับ โอเคครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สภาพยังใหม่อยู่นะครับผม นี่ครับ หน้าปัดนะครับ คันนี้ลูกค้าดูแลเป็นพิเศษเลยนะครับผม สวยเลยครับ แกงใช้ได้ดีนะครับ ดูครับ สตาร์ทครับ ครั้งเดียวจอดครับ สตาร์ทครั้งเดียวติดเลยครับผม นี่ครับ รถรุ่นเก่าๆครับผม แอร์จะเป็นประมาณนี้ครับ คลาสสิกแล้วครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะครับคันนี้ คันนี้เขา นำมาซ่อมนะครับ มาซ่อมนะครับ ตัวนี้ มาซ่อมรางกระจกแล้วก็ลูกปืนล้อนะครับผม เลยถือโอกาสเอามาถ่ายให้ สมาชิกดูนะครับผม นี่ครับเกียร์โฟนะครับผม นี่ครับแผ่นสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับผม แผ่นคำเตือนนะครับ การใช้เกียร์ slow นะครับผมยังอยู่นะครับคลาสสิกมากครับตัวนี้ นี่ครับ รถกี่สิบปีแล้วครับผมตัวนี้ มี20นี่มีถึงแน่นอนครับ รุ่นนี้ครับ มีหน้าปัดยังเป็นเกียร์ slow อยู่นะครับ เป็นรุ่น sporty นะครับ ทุกท่าน เคยเห็นกันไหมครับว่า รถรุ่นเก่าๆของ Suzuki นะครับ เวลาจะเปิดฝากระโปรงเนี่ย เรามาเปิดตรงนี้นะไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ จุดเปิดฝากระโปรงไม่มีนะครับ ใต้นี้ไม่มีนะครับ แล้วอยู่ตรงไหนกันครับ มาดูครับ นี่ครับ เปิดตรงนี้ครับ นี่ครับ จะซ่อนอยู่ด้านในเนี่ยครับ มือล้วงไปนะครับ แล้วก็ดึงออกเลยครับ ยังสวยๆนะครับ สภาพด้านในนะครับผม นี่ครับ สภาพด้านในยังสวยอยู่นะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ดึงขึ้นนะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับผม ตัวนี้ก็มาซ่อมพวกเบรกมืออะไรนะครับ ด้านหลังครับ แคปนะครับ คลาสสิกมากครับเดี๋ยวไปดู เครื่องยนต์กันนะครับ ดูครับ ดูสภาพเครื่องนะครับฝากระโปรงเนี่ยสามารถเปิดได้เลยนะครับ จะมียางค้ำนะครับเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับเปิดได้กว้างอยู่ครับ ดูครับสภาพเครื่องยนต์ครับตัวนี้ เขาเรียกว่า หัวฉีดหรือเปล่าครับตัวนี้ครับ น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วมั้งครับตัวเนี้ย ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วครับ สมาชิกท่านไหน ทราบนะครับก็ แนะนำกันด้วยนะครับผม รุ่นนี้เกิดไม่ทันครับผม จะมาซ่อมแอร์ด้วยนะครับ อะไรบางอย่างก็เลิกผลิตแล้วนะครับ back order กันหมดแล้วนะครับ อะไรบางอย่างก็ยังมีอยู่นะครับผม สภาพ โอ้แบบแห้งๆครับผม ดูแลดีมากครับ สภาพแห้งเลยนะครับ แต่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนซีลเปลี่ยน ประเก็นฝาครอบวาล์วมาแล้วนะครับผมเพราะว่ารถตั้ง30 ปีมันต้องมีเยิ้มมีอะไรแต่ดูจากสภาพนี่ลูกค้าน่าจะ รักรถครับ ไม่มีจุดรั่วเลยนะครับ ดูครับสภาพแห้งๆนะครับหัวน็อตครับ ดูครับ นี่ครับคอยการจ่ายครับผม นี่ครับแผ่นเพจครับ ผู้รู้ก็ แนะนำกันด้วยนะครับผม นี่เป็นรุ่น 1,300 นะครับ4สูบนะครับ นี่ครับ SJ413 ครับผมของ Suzuki CARIBIAN นะครับ ทะเบียนเต็มครับคันนี้ สภาพเกียร์อะไรใช้ได้หมดนะครับดูครับท่อยาง ยังไม่กรอบนะครับ น่าจะเปลี่ยนใหม่มาแล้ว โอ้โหดูแลรักษารถดีมากครับผม นี่ครับโคมไฟแบบสมัยก่อน จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดูครับ สภาพครับผม โอเคครับวันนี้ผมขอรีวิวสั้นๆนะครับผมสำหรับ Suzuki CARIBIAN นะครับผม เป็นแนวทางให้สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ อยากได้นะครับ Suzuki CARIBIAN นะครับสักคันไว้เล่นนะครับไว้ไปแคมป์ไปอะไรนะครับ นี่ครับ ไว้ไปแคมป์ไปอะไรนะครับ พวกนี้ติด rack หลังคาได้นะครับตัวนี้ครับ หลังคานี่น่าจะเปลี่ยนมาใหม่แล้วครับมีรอยเชื่อมครับ มีรอยต่อเนี่ย โอเคนะครับ วันนี้ผมขอจบการรีวิว Suzuki CARIBIAN เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ชาว Suzuki นะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆ มีคลิป อะไรแนะนำนะครับ จะนำมาเสนอใหม่นะครับผม หรือว่าอยากให้ผม ทำคลิปรถ Suzuki รุ่นไหนบ้าง แนะนำอะไรนะครับ ก็ ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ผมจะรีบทำแล้วลงให้ดูรับชมกันนะครับ ขอบคุณครับสำหรับผู้ที่ ติดตามนะครับ และรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอบคุณครับ